แห้ง พุ่งนี้ครับ อู้คือแห้งเลยอู้ ทะลุวะ สู่เลยสู่ย่างเดียวนะครับครับ มาปล่อยไปเลย เพราะว่าบ่ลงอยู่แล้ว เอาเมื่อแห้งแล้วหงายท้องว่างางแล้ว โอ้ คือไปขัดเสา ออกมา หงายท้องแล้วครับ ไปว่าเป็นแล้วเมื่อแห้งแล้ว ถือว่า ลูกซ้ำ เฮ้ย ซ้ำว่าถือสม เฮ้ย อู้ ตายเสียลูกดอกที่มือเสีย โอ้ เสียดายด้วยลูกดอก ครับพอดีมื้อนี้เลิกงานแล้วก็เลยออกมาว่าสิมัน อ้อยปลาแลดแนว มาหอดกับวันอาหารลงข้าวหนึ่งปลาพงเขามาครับ ปลาพงบ่าแล้วครับโมโหสิกินได้วะ เขามาก็ใส่อยู่นี่ครับคุณละลากไป <laughs> ลากไปคุณ ตอนนี้พันอยู่หลักนี่ครับ ตอนนี้โทรหา พานเสวัตอยู่ครับมือน้ำหยมงาครับหยมงา ให้เสวัตมาซ้ำให้ครับลูกดอกหมดเลยครับผม โอ้ เลือหางเลยตอนนี้เสวัตว่าธรรมดาเลย ไม่เศร้าเลยเพิ่งกัน ทวนเขาอยู่
บัวข้าหลาน ไปใช้บ่ได้เลย ยามเช้า ยามคนเฝ้าหลายยามเช้า
เวียนว่าไว้ยัง
เว้นไปดิ
ลอกกระสั่งเพิ่นบ่อยอ้อยไว้เพิ่นให้ยิงอยู่
อืม
ไงอยู่บ่ เฮ้ย รุดหรอบ่
อ่า
กระพงไง
ข้าว
โอ้มันสิถอนแล้วตอนนี้ลูกดอกเฮ้ย เฮ้ย ว่าได้บ่รอดอ่ะ
ไอ้ยงสิไต่สอดอยู่สอดอยู่
โอ้โอ้ยสอดอยู่เว้ย ใช่วัด ซี่ไหม โอ้ จักโลได้ซ้ำนี่สามบ่
สองสามโลเหรอ
ครับผมขึ้นจากน้ำมาเรียบร้อยครับ ปลาโพงบ้าว่าสันเพิ่นว่า หน้าที่สามบวกอยู่ครับ ไงอ้วน เงาก็ปืนครับ <laughs> ใช่วัดลงเอาให้ ตัวนี้ก็ยิ่งเข่านี่คือยิ่งสวนนะครับปลาหันหลังให้ ยิ่งเข่าหลังเลยครับ ยิ่งเข่าพี่ ทะลุออกพี่ครับ แต่ยิ่งว่าแต่ทั้งหน้านี่เขายากครับเจ็ดเหนียว อันนี้ยิ่งสวนเจ็ดเข้าไปนี่เขา อย่างเส้นเดียวครับ ไม่รอดครับ สอดปุ๊ด ตัวนี้ก็จะให้ใช้วัดไปเฮ็ดซีนหลอดครับ คาพันลุงเอา